สวัสดีสำหรับเช้านี้นะครับ เดี๋ยววันนี้เราไปติดขอบ 25 นิ้วกันครับผม นี่ครับ เดี๋ยวเรามาติดขอบ 25 นิ้วกัน เห็นไหมเอ่ย 25 อันนี้มาเก็บขอบนะครับ 25 นี่เป็นไซส์ที่ใหญ่ที่สุดของร้านนะครับ ไซส์ที่ใหญ่ที่สุดของร้าน อันนี้สามารถเอาไปเลี้ยงปลา ไอ้พวกปลาคาร์ฟได้นะครับ อันนี้เลี้ยงพวกปลาคาร์ฟได้ ก็จะไซส์ใหญ่ เดี๋ยววันนี้เรามาเก็บขอบตกแต่งขอบกันนะครับ ขอบที่เราใช้ใช้เป็นขอบ 12 มิลนะครับ เดี๋ยวเราไป นี่เราก็ไม่ต้องรีบนะครับ ค่อยๆทำนะครับผม ขอบที่ใช้นี่จะมีกาวในตัวนะครับผม ปลาคาร์ฟก็เลี้ยงได้ประมาณ 5 ตัวนะครับ แล้วแต่คนชอบ บางคนเขาเอาไปเลี้ยงแค่ปลาหางนกยูง อันนี้ผมอัดกาวไว้แล้วนะครับ เดี๋ยวจะตกแต่งขอบกับทากันซึม เสร็จแล้วนะครับ ประมาณนี้ แต่งขอบเสร็จแล้วนะครับ ประมาณนี้ เราก็จะมาทาสีกันซึมกันนะครับ ทาสีกันซึมแล้วก็จะมี อัดซิลิโคนต่อนะครับ ซึ่งให้มั่นใจ 100% ว่าจะไม่รั่วนะครับ ถ้าใครสนใจก็ ลองแวะมาดูนะครับ ร้านอยู่ที่เพชรบุรีนะครับ พิมพ์ใน Google Map นะครับบุญค้ำคูณโอ่งตู้ปลาสวยงาม นี่เสร็จแล้วนะครับ เสร็จแล้วใบใหญ่เสร็จแล้วจะไปตกแต่งยังไงนะครับ เดี๋ยวผมจะพาไปดู ซึ่งการตกแต่งนี้เราจะเอาเป็นน้ำตก2ชั้นหรือว่าชั้นเดียวก็ได้นะครับ นี่ครับพอเสร็จแล้วเราก็จะมาใส่ปลาเลี้ยงอย่างนี้นะครับผม นี่แบบนี้ อันนี้เป็นน้ำตก2ชั้นนะครับ อุปกรณ์ก็ได้ไปครบอย่างนี้เลยนะครับผม สนใจติดต่อสอบถามมาลองดูได้นะครับ ขอบคุณครับ